ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นเพื่อนแท้ของเงิน ฉันเป็นเพื่อนรักของเงิน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินอยู่กับฉันอย่างเหลือเฟือในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่มีเงินเป็นเพื่อนรัก เพื่อนสนิท ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ